พระชาชนชาวไทยทั้งหลายบัตี้ถึงบาระจะขึ้นปีใหม่ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแด่ท่านทุกๆคนให้มีความสำเร็จสมประสงค์ในสิ่งที่ปรารถนา ความปรารถนาของทุกคนคงไม่แตกต่างกันนักคือต้องการให้ตนเองมีความสุขความเจริญและให้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นในปีใหม่นี้ข้าพเจ้าจึงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเห็นคนไทยมีความสุขทวนหน้ากันด้วยการให้คือให้ความรักความเมตตากันให้น้ำใจไใมตรีกันให้อภัยกันให้การสรงเคราะห์อนุเคราะห์กัน โดยมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันด้วยความบริสุทธิ์และจริงใจทุกคนทุกฝ่ายจะได้สามารถร่วมมือร่วมความคิดอ่านกันสร้างสรรความสุขความเจริญมั่นคง ให้แก่ตนแก่ประเทศชาติอันเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องการให้สำเร็จผลได้ด้านที่ตั้งใจปรารถนาขออนุภาพแห่งคุณประสีรัตนาตรายัยและสิ่งศักดิ์สิทธ ทั้งหลายจงคุ้มครองรักษาท่านทุกคนให้มีความสุขไม่มีทุกข์ไม่มีภัยตลอดสุขหน้านี้โดยทั่วกัน i พระราชทานสคสปีพุทธศักราช2554แก่ประชาชนชาวไทยสคสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพุทธศักราช2554นี้เป็นพระบรมชาย,ยาลักษ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์สักกลสีครีมผ้าปักพระกระเป๋าเป็นผ้าลายริ้วสีเหลืองสลับเทาฉลองพระองค์ชั้นในเป็นเชิ้ตขาวทรงผูกเนคไทลายริ้วสีเหลืองสลับเทาประทับบนพระเก้าอี้ ด้านข้างพระเก้าอี้ที่ประทับทั้งสองข้างมีโต๊ะสูงโตะด้านซ้ายวางแจกันแก้วก้านสูงปักดอกไม้หลากสีโตะด้านขวาวางแจกันแก้วขนาดเล็กปักดอกไม้หลากสีเช่นกันทรงใช้กับสุนัขทรงเลี้ยงสองสุนัขคือคุณทองแดงที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี2541หมอบอยู่หน้าพระเก้าอี้ด้านขวาและคุณทองแท้ที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี2542หมอบอยู่หน้าพระเก้าอี้ด้านซ้าย ด้านหลังระเก้าอี้ที่ประทับเป็นพม่าสีเทาอ่อนมีจจกันดอกไม้ขนาดใหญ่ปักดอกกุหลาบและดอกไฮรนเยียหลากสีตั้งอยู่สองแจกันแจกันด้านซ้ายมีตราพระมหาพิชัยมุงกุฎประดับอยู่ส่วนจจกันด้านขวามีพระอบทองประดับอยู่ถัดไปทางด้านหลังทั้งสองด้านมีกระถางไม้ประดับตั้งอยู่มุมบนด้านซ้ายมีตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่าสอสสวัสดีปีใหม่2554 มุมบนด้านขวามีข้อความภาษาอังกฤษ Happy New Year 2011ด้านล่างของสคอซมีข้อความเป็นตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินว่าขอจงมีความสุขความเจริญมุมล่างขวามีข้อความกอส9ปรุง12 19 2งทคอ .53 พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทอพรมบุตรผู้พิมพ์โฆษณา v i n t e d a d เดอสุวรรณชาติพระบริชชิ่งดีพรหมบุตรพระบริชเชอร์กรอบของสกศพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกันด้านละสามแถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม